ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ความยาว แปดนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ สองรูปแบบนะครับ ท่านใดชอบแบบไหน ก็ ทักทายมานะครับนะครับ เล่มแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับนี่นะครับเล่มแรกนะครับ ด้ามงา ฝักไม้นะครับนี่นะครับด้ามงาฝักไม้นะครับ นะครับดูครับเป็นมีดยุบกลางนะครับนะครับ เป็นมีดยุบกลางก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับให้เป็นแหม นะครับเส้นเล็กๆนี่นะครับเขาเรียกว่าแหมนะครับนี่นะครับ แหมรัดฝักมีดนะครับ ทำมาจากโลหะ เงินนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนะครับ แหมเจ็ดเก้านะครับแล้วก็ งานะครับ งานี่แกะ เป็น เทพนะครับ เทพเทวดานะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นเทพ พ่อปู่ฤาษีนะครับผู้ปกครอง โลกมนุษย์ทรงพระคาถาต่างๆนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังนะครับ ดูครับสวยงามนะครับงาลั่นงาแตกงาร้าวอย่างนี้นะครับนะครับงาเก่านะครับ อายุ นะครับ เรียกว่า แปดสิบกว่าปีนะครับเก้าสิบปีนะครับงาก็ต้องมีรอย ลั่นรอยร้าวนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับสมบูรณ์นะครับ ถูกวางรูปแบบออกมานะครับมีจุดกลางก็ให้เป็นนาคนะครับเป็นเงินนะครับนี่นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ มีนาคมีเงินนะครับนี่นะครับ เส้นที่ แปดอย่างนี้นะครับนะครับนี่นะครับแหมเจ็ดเก้านะครับเส้นที่แปดนี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับลูกศรป้องอ้อยต้องชัดเจนแบบนี้นะครับนะครับ สวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับดูครับ เจ้าของเก็บรักษาอย่างดีนะครับนะครับ ดูรอยเชื่อมนะครับนะครับ ฝีมือปราณีตนะครับ ทำมาจากเครื่องนะครับนะครับดูครับ ทำมาจากเครื่อง ลานเงินลานทองเท่านั้นนะครับ ฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับ นะครับเส้นเล็กๆนะครับเอามาเรียงร้อยนะครับ เอามาใส่กันแบบนี้นะครับดูครับ สวยงามสมบูรณ์นะครับนะครับ มีดยุบกลางนะครับ ครับ ความสวยงามนั้นนะครับนะครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะครับ สังเกตดูที่ไม้นะครับนะครับ อายุแปดสิบกว่าปีนะครับ ก็ต้องมีรอยยุบรอยเหี่ยวรอยย่นของไม้อย่างนี้นะครับนะครับ นะครับ จุดสังเกตการพิจารณานะครับว่า มีดอายุประมาณเท่าไหร่นะครับนะครับ ถ้าอายุสี่สิบ ห้าสิบนั้นนะครับ จะไม่มีรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับนะครับ แต่นี่มีด มีการยุบตัวของไม้นะครับใช้เวลานะครับ แปดสิบกว่าปีเก้าสิบปีนะครับนะครับ นี่นะครับความยาวรวมด้ามนะครับแปดนิ้วครึ่งนะครับนะครับ ดูครับสวยครับ นี่นะครับ งานี่ฉ่ำเลยนะครับนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนี่นะครับภายในก็สวยนะครับ ดูครับ ภายในก็แห้งสนิทนะครับนี่นะครับ เก่า นะครับแห้งนะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับเป็นแผ่นเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะครับด้ามงาฝักไม้นะครับจับต้องได้นะครับ ราคาก็จะไม่สูงต่างจาก นะครับด้ามงาฝักงาจะมีราคานิดนึงนะครับ แต่ด้ามงาฝักไม้นะครับราคาก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นะครับแต่ถ้าด้าม ไม้ฝักไม้ก็ ถูกลงมาอีกนะครับนี่นะครับ ดูครับโอ้โหลายนาคเกี้ยวนะครับสวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับนะครับ เห็นแบบนี้นะครับก็ จำ นะครับลายเซ็นของท่านได้นะครับ ฝีมือของ ช่างสอนนะครับแบบนี้นะครับตอกลายนาคเกี้ยว นะครับหรือว่านาคสมพงษ์นะครับ นะครับ ดูครับดู มีดนะครับเล็กนะครับออกขาวๆนวลๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับนะครับ คล้ำๆนะครับเนื่องจากคราบไคลขึ้นมาเกาะนะครับนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับสนิมไม่มีเลยนะครับนะครับ ดูครับฝั่งนี้เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับนะครับ แล้วก็นะครับ พระคาถา พระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับฝั่งนี้นะครับนี่นะครับปิดด้วยตัวอุนะครับโอ้โหสวยงามมากศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับนะครับ นะครับดูครับฝั่งนี้นะครับนะครับ เป็นยัน คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนี่นะครับตอกไว้บน หลังตัวนาคอย่างนี้นะครับ ตอกไว้บนหลังนาคอย่างนี้นะครับนะครับ นามะพะทะนะครับนะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ อรหังพุทโธนะครับนี่นะครับแล้วก็พระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ บางบางคนก็เรียกยันตุกตานะครับแต่ผมเรียก นะครับ พระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับตัวตูอุนะครับ ฝีมือช่างสอนปลานีตนะครับ สวยงามนะครับ การตอกตัวนาคนะครับ เฉพาะใบนะครับนะครับเฉพาะใบนะครับ อยู่ที่ เกือบเกือบห้านิ้วนะครับนะครับ นิดเดียวนะครับ ถ้าทำงาทำด้ามออกมาหน่อยนึงก็ ตีสักเก้านิ้วนะครับแต่ว่าเล่มนี้นะครับแปดนิ้วครึ่งนะครับนะครับ นี่นะครับดูตัวนาคนะครับสวยงามนะครับอ่อนช้อยเลยนะครับ ลายเซ็นแต่ละช่างนั้นนะครับลายเซ็นแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับนะครับ ถ้าสังเกตนะครับนะครับจะรู้ว่าช่างแต่ละช่างนั้นนะครับ จะตอกลายไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าอย่างนี้นะครับเป็นฝีมือของช่างสอนนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ นะครับ มาดูนะครับพระคาถานะครับ พระมงกุฎ พระพุทธเจ้านะครับแล้วก็นี่นะครับ เป็นยันคาถา พระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นามะนะอะ นก นะกะ กอ นอะนะ อะกะอังนะครับ อุมิอะมินะครับนี่นะครับอุมิอะมิ มหิสุตัง สุนะพุทธังนะครับ สุอะนะอะนะครับนี่นะครับสุอะนะอะนะครับเป็นยันพระคาถา นะครับ พระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ พระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นยันนะครับ พระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนี่นะครับ ก็เรียกว่าอิติปิโสย่อนะครับหรือว่าอิติปิโสเลียนเตี้ยนะครับนะครับ อิติปิโสครับ วิเสเสอิ นะครับ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับนี่นะครับ อิ เมนา พุทธตังโสอิ นะครับ อิโสตัง พุทธ ปิติอินะครับนี่นะครับพระคาถา พระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษา ไทยใส่สมดาษ ซี เอ นะครับจะกองท่วม หลังช้างเลยนะครับคาถาบทนี้นะครับ เป็นคาถาภาษาบาลีนะครับนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับการเข้าคลั่งนะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับเป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ มวลสารอยู่ข้างในนี้มันกระเทาะออกมานะครับ ในนี้เนี่ยครับผสมมวลสารต่างๆนะครับ บางเล่มนั่นก็มีตะกรุดของหลวงพ่อนะครับเพราะว่าเขาจะทำชิ้นเล็กๆนะครับ นะครับแล้วแต่คนจะหยิบลงไปนะครับบรรจุลงไปนะครับจะหยิบถูกหรือไม่ถูกนะครับนะครับถ้าเล่มไหนหยิบถูก นะครับก็จะมีตะกรุดของหลวงพ่ออยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ว่าผมเกษานะครับ ของหลวงพ่อนั้นนะครับจะมีแทบทุกเล่มทุกเล่มเหมือนกันนะครับ นะครับ เพราะว่ามวลสารต่างๆที่ เชื่อกันว่าความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนั้นนะครับจะบรรจุลงไปในนี้นะครับนะครับ แล้วก็เอาข้างปิดไว้นะครับแล้วก็เผาไฟแดงๆนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับนี่นะครับ การกระทำวิธีนะครับ ที่บรรจุนะครับ ประกอบมีดเป็นมีด นะครับ เรียกว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังตั้งแต่โบราณโบราณมานะครับ เรื่องลือลือชื่อนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวนะครับนะครับ ไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับพกติดตัวไปนะครับนะครับ แบบนี้พกง่ายนะครับใส่กระเป๋าสะพายนะครับ กระเป๋าคาดกระเอวนะครับกระเป๋าติดหน้าอกอะไรอย่างนี้นะครับผู้หญิงก็พกได้นะครับใส่กระเป๋าไปนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้กระเป๋าห้อยศอก นะผู้หญิงนะครับนะครับพกได้นะครับแปดนิ้วครึ่งอย่างนี้นะครับไม่ใหญ่นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ เนื่องจากผ่านการทำพิธีนะครับทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ โดยหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับทันยุคหลวงพ่อนะครับอายุ แปดสิบเก้าสิบ ปีนะครับ เล่มนี้นะครับนะครับเราก็มาดูกันอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้เป็นด้ามงาฝักงานะครับ นะครับด้ามงาฝักงาก็จะ อัพขึ้นมาอีกนะครับในด้านราคาราคานะครับ ก็เป็นมีดยุบกลางเหมือนกันนะครับเป็นแม้เจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับ ผิดตรงที่ เป็นฝักงานะครับ นะครับท่านใดชอบแบบไหนนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับดูด้าม นะครับ งาก็ลั่นล้าวเหมือนกันนะครับอายุนั้นก็ เท่าๆกันนะครับ แปดสิบกว่าปีเก้าสิบปีอย่างนี้นะครับนะครับ เป็นแม้เจ็ดเก้านะครับที่ถูกวางรูปแบบขึ้นมาก็ จะเป็นนาคนะครับนี่นะครับมีดยุบกลางนะครับ ดูการเชื่อมนะครับนะครับฝีมือปลานี่แบบนี้นะครับ นะครับให้สังเกตจุดสังเกตนะครับ นะครับ ฝีมือปลานี่ทำมาจากเครื่องนะครับ ร้านเงินร้านทองแถวพยุหคีรีนะครับที่ ทำส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อนะครับนะครับ เรียกว่าแม้เจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับ มีนาคมีเงินนะครับนี่นะครับสวยครับดูโอ้โหนะครับ ครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับเก่าเก็บนะครับนะครับ เนื่องจากว่าเขาเก็บไว้ในตู้ นะครับในตู้เซฟนะครับ ในห้องพระอย่างนี้นะครับ นานๆจะออกมานะครับ เขาเก็บรักษากันมาตั้งแต่ยาวนานนะครับตั้งแต่รุ่นคุณตานะครับ รุ่นเก่าๆนั้นไม่อยู่แล้วนะครับนะครับก็เหลือแต่รุ่นลูกรุ่นหลานที่ออกมาให้เราชมกันนะครับ นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับแปดนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับครับแปดนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ไม่ถึงเก้านิ้วนะครับแปดนิ้วครึ่งนะครับ นะครับเนื่องจากงาสั้นนะครับ งามีราคาแพงนะครับนะครับ แต่ว่าใบนั่นก็เกือบเกือบห้านิ้วเหมือนกันนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับดูงาก็ต้องทะลุปูโป่งอย่างนี้นะครับโล่งอย่างนี้นะครับงานะครับงาแท้นะครับ นี่นะครับเป็นแผ่นเงินปิดไว้นะครับ สวยงามมีเสน่ห์นะครับมีดเล่มนี้นะครับ ดูครับ สวยๆงามๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดนะครับนานๆเจอนะครับ ไม่มีเยอะนะครับนะครับ ต่อไปจะหาไม่ได้นะครับนะครับดูครับ ความยาวของใบนะครับก็ นี่นะครับเกือบห้านิ้วนะครับขาดนิดเดียวนะครับ นะครับ แปดนิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าด้ามงา จะสั้นหน่อยนะครับแต่ถ้าเล่มในด้ามงายาวก็ตีสักเก้านิ้วนะครับ ลาย น่องสิงนะครับนี่นะครับ ลายน่องสิงแบบนี้ก็ต้องฝีมือช่างฉิมนะครับนี่นะครับ มีช่างอยู่สองท่านนี้แหละครับที่ตีมีดส่งทางหลวงพ่อเยอะที่สุดนะครับ ส่วนช่างแม้นช่างไข่ช่างสอนอะไรนั้นนะครับ จะนานๆจะเห็นนะครับไม่ค่อยมีนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ช่างสองท่านนี้แหละครับแบบนี้สามร่องนะครับหนึ่งร่องสองร่อง สามร่องนะครับนะครับ นี่นะครับการเซาะการตอกด้วยมือก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับให้เราสังเกตกันนะครับ ตอกด้วยมือนะครับนะครับ ใช้ซิวตัวใหญ่ๆตอกนะครับ ลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับ นะครับฝีมือแต่ละช่างนะครับนะครับ แบบนี้ช่างฉิมนะครับลายน่องสิงนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ การตอกด้วยมือนะครับ ในคราบใครเข้ามาเกาะอย่างนี้นะครับ นะครับเนื่องจากเวลา นะครับเป็นยาวนานนะครับ นี่นะครับการตอกเซาะด้วยมือก็จะเป็นเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับ นะครับ สามร่องนะครับหนึ่งร่องสองร่องนะครับสามร่องนะครับ ดูการเซาะการตอกด้วยมือนะครับ นะครับ นี่ครับลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับ เหล็กก็เหล็กอย่างดีนะครับสนิมไม่มีเลยนะครับเก็บรักษาอย่างดีนะครับนะครับ โอ้โหนะครับ เก็บกว่าจะได้มาป่านนี้นะครับใช้เวลานะครับ แปดสิบเก้าสิบ ปีนะครับ ดูการเข้าคลั่งนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับแน่นเปรี้ยเลยนะครับนี่นะครับแผ่นเงินปิดไว้เพื่อไม่ให้มวลสารอยู่ข้างในนี้นะครับ กระเทาะออกมานะครับ ดูงาก็สวยฉ่ำเหมือนลำเทียนนะครับนะครับ ทั้งฝักทั้งด้ามนะครับนะครับสนใจแบบไหนนะครับ ความยาวเท่ากันแปดนิ้วครึ่งนะครับ สนใจเล่มไหนก็โทรมาคุยกันนะครับนะครับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับท่านที่จะโทรมาพูดคุยปรึกษานะครับให้คำชี้แนะนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ